เราเหล่านนทรีและอินทนิน
สวัสดีครับ ผมนายปัทวีภูเก้าล้วนนะครับ มาจากภูเก็ตครับ และที่ได้ตัดสินใจเรียนชุดวิชา การผลิตโคขุนคุณภาพสูง Non Degree นะครับ ก็เนื่องจากสาเหตุนะครับ ผมต้องการจะ ประยุกต์การเลี้ยงวัวให้มาเป็นเหมือนกับรายได้เสริมหรืออาชีพเสริมของผมอีกทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงโคเนี่ยเราก็ ไม่ได้ใช้เวลาตลอดทั้งวันนะครับ ในตามความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันในการเลี้ยงเขา แล้วก็ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ ที่จัดตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอขอบคุณยังไปยังกระทรวงอวนะครับ ที่สนับสนุนพวกเรานะครับ ในการเรียนหลักสูตรวิชานี้นะครับ แล้วก็ขอ ขอฝากให้ทุกคนนะครับ ติดตามนะครับข่าวสารเกี่ยวกับการรับสมัคร วิชานี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่สามนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมได้เรียนเนี่ยมันก็มีอะไรที่มีประโยชน์มากมายนะครับสำหรับเรา ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ให้มาสมัครเรียน เป็นรุ่นที่สี่นะครับ ขอบคุณครับ
เราเหล่านนทรีและอินทนินสนุกสุขใจ มีเกียรติวินัยรัก